ริมคลอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ นี่คาเฟ่อีกร้านหนึ่ง เป็นสวนสาธารณะชุมชน สวนชุมชนบริษัท ฝั่งขวาฝั่งนู้นก็จะเป็นหัวลำโพงนะคะ หัวลำโพง ว้ายฝนจะตก อันนี้จะมีร้านข้าวขาหมูชื่อดังอยู่ฝั่งนี้ เป็น ถนนข้าวหลามเป็น เป็นสตรีทฟู้ดอีกที่หนึ่งนะคะ อาหารขายตอนเย็นเยอะมาก แล้วฝั่งนี้ ก็จะเป็นหัวลำโพง เดี๋ยวเราจะเดินตรงไปเรื่อยๆนะคะ เลียบริมคลองไปว่าจะมีอะไรบ้าง เลียบริมคลองไปเรื่อยๆนะคะเฮ้ยนี่วิวสวย วิวสวยมาก เห็นวิว อันนี้ก็จะมีทางให้เดิน ให้คนเดินนะคะ สามารถมาวิ่งออกกำลังกายได้ค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ฝั่งซ้ายมือฝั่งนู้นก็จะจะมีสตาร์บัค สตาร์บัคอยู่ตรงนี้ นี่จะเป็นสตาร์บัค ฝั่งนู้นจะไปฝั่งวัดไตรมิตร ฝั่งนู้นก็เดินไปหัวลำโพงได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคลองตรงไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ฝั่งนี้ก็จะไปวัดไตรมิตรไปเยาวราช อ๋ออ๋อ ฝั่งนี้ก็จะไปย้อนไปตลาดน้อย เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปฝั่งนู้นนะคะ ไป เดินเลียบริมคลองไปตรง ถนนเส้น เดินไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะซอยนี้ก็จะเป็นซอยไปวัดไตรมิตรค่ะ มีร้านพวกคาเฟ่ ร้านน้ำ ร้านอาหารเยอะๆ ทุกคนเห็นร้านนี้ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นคาเฟ่เหมือนกัน เอ๊ะข้ามมาแล้วค่ะ เฮ้ย มันจะมีเรือด้วยอ่ะ น่าจะเป็นเรือเก็บขยะแน่เลย หรือว่าเรือโดยสาร นี่ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาให้ให้บริการวันไหนบ้าง กี่โมง อ๋อ เราเดินขึ้นไปดูบนสะพานชมวิว นะคะ อ๋อนี่ มีเรือจอดหลายลำเลยน่าจะเป็นเรือให้บริการขนส่ง อ่า น่าจะเป็นท่าเรือ ท่าเรือตรงหัวลำโพง ท่าเรือสถานีหัวลำโพงอ่า แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้น่าจะไปตรงตรงนั้น น่าจะเป็นตลาดโบเบ้ ตลาดสะพานขาวตลาดมหานาคอะไรฝั่งนู้นนะคะ อ่าฮะ แต่เดี๋ยวนี้เหมือนเขาจะไม่ให้มีของขายริมฟุตบาท ริมฟุตบาทแบบเนี้ยตรงตรงโบเบ้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูนะคะ อาจจะไม่ถึง จริงๆก็จะไม่ค่อยมีพวกคาเฟ่เท่าไหร่นะคะเส้นนี้ ไปเดินก็ระวัง ตกน้ำนะคะไม่มีที่กั้น นะคะ เอาก็ได้นะ ถ่ายรูปสวยๆได้ได้ดอกหญ้าด้วยโอเค เหมือนเราจะเจอท่าเรืออีกแล้วนะคะ ท่าเรือหัวลำโพงเหมือนเดิม ก็คือถนนเออสะอาดสะอ้านอยู่นะคะน่าเดิน นี่ค่ะ เดินเล่นชิวๆอันนี้เรียกว่า ถนนกรุงเกษม ตรงไปฝั่งนู้นก็น่าจะไปทางเยาวราชได้นะคะ น่าจะใช่ มันจะสามารถทะลุกันได้ ฝั่งนู้น จะมีป้ายรถเมล์อยู่นะคะฝั่งนี้ นี่ค่ะป้ายรถเมล์ นี่ตรงหน้าโรงเรียนสายปัญญา ก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายด้วย นะคะ เดินไปเรื่อยๆ ฝั่งขวานี่ยังเป็นหัวลำโพงอยู่เลยค่ะ น่าน่าจะใช่ หัวลำโพง แต่เราคงจะเดินถึงแค่ตรงสะพานตรงนั้นนะคะ เพราะว่ามืดละ เริ่มจะมืดแล้ว เดี๋ยวจะอันตราย ฝั่งนี้ก็จะเป็นตึกเป็นบริษัท เป็นบ้านคน อ่ะนี่นะคะ นี่ท่าเรืออีกละ ดูซิว่าเป็นท่าเรืออะไร ท่าเรือนพวงศ์ เดี๋ยวจะลองหาข้อมูลให้นะคะว่าเรือมันจะ วิ่งช่วงกี่โมงถึงกี่โมงค่ะ เราเดินมาถึงตรงสะพานนพวงศ์นะคะแต่ละสะพานก็จะมีชื่อเรียกต่างกัน นี่เราวันนี้ถึงแค่สะพานนี้พอค่ะอันนี้ตรงไปก็จะเป็นเอ่อ ไปถึงตลาดโบเบนะคะ อ่ะ นู้น ไปโบเบ ฝั่งนี้ โอ้เห็นตึกตรงไอคอนด้วยค่ะ นี่ ฝั่งนู้นไปทางตลาดน้อย ไปฝั่งนี้นะคะซึ่งถ้าไปตรงถนนเส้นนี้ก็จะไปเจอวงเวียนยี่สิบสอง นะคะนะคะ เราเดินเข้ามาในถนนเส้นนี้แล้วนะคะอันนี้ก็จะไปเจอวงเวียนยี่สิบสอง แต่ถ้าเดินตรงไปอีกนะคะก็จะเป็น โซนเยาวราชนะคะ เราเดินมาเจอตู้กดน้ำด้วย เหมือนญี่ปุ่นเลย นี่ ทุกคนเราเดินมาถึงวงเวียนยี่สิบสองแล้วนะคะ นี่ ตรงไปเส้นฝั่งนู้นก็จะไปเยาวราชนะคะเดี๋ยวเรา เราจะอ้อมซ้ายไปฝั่งนี้ค่ะ เพื่อเราจะกลับไป หัวลำโพงเหมือนเดิม อันนี้มีร้านข้าวร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง เล้งโคตรแซ่บ ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวเราเข้าซอยนี้นะคะจะได้ไปโผล่หัวลำโพง อ่ะ เส้นนี้ เหมือนจะมีคาเฟ่ค่อนข้างเยอะอยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวเดินนี้ดีกว่า อ่ะโอเค น่าจะ นั่งชิลอันนี้ก็ อีกหนึ่งคาเฟ่ อ่ะ คาเฟ่อะไรเบียร์ นี่โลโก้เป็นแบบนี้ นะคะอ่ะแต่เราไม่ได้เข้าไป เราก็จะไป ต่อ อ๋ออันนี้เป็นโรงแรม น่าจะเป็นโรงแรมเก่า ฝั่งนู้นน่าจะไปอ่ะโรงเรียนโอเดียนฝั่งนู้น ซอยเนี้ยก็จะมีคาเฟ่เหมือนกันนะคะ ไปวัดไตรมิตรโรงเรียนโอเดียน เราจะเดินตรงไปอีกเรื่อยๆ เหนื่อยเหมือนกัน อ๋อเราก็จะมาเจอร้านข้าวต้มชื่อดังร้านข้าวต้มแปงอ้อมอันนี้เป็นเจ้าดังเลยนะคะ ถ้าจะเปิดตอนเย็นกับเก้าอี้ส้ม เรามาเจอร้านนี้ชื่อ Black King Bar Cocktail น่าจะเป็นบาร์ บาร์ลึกลับมาก เป็นสไตล์ตึกเก่า อ๋อแต่เรา เราไม่ได้เข้าไปดูข้างในนะคะ น่าจะเป็น ร้าน บาร์ร้านแอลกอฮอล์นิดนึง แล้วน่าจะมี coffee ด้วยมั้ง แต่เราไม่ได้เข้าไปดูนะคะเดี๋ยวเดินตรงมาอีกนิดเราก็จะเจอคาเฟ่ ที่ดังในอินเทอร์เน็ตนะคะนี่ ร้านคาเฟ่นี้เลยค่ะ สไตล์ยุโรปหรือเปล่าเก่าแก่อะค่ะ ที่เป็นคาเฟ่ชื่อดัง อ๋อ ก็คือถนนเส้นนี้คาเฟ่ค่อนข้างเยอะนะคะ มาเดินเที่ยวได้ แล้วซอยนี้อะค่ะ ทุกคนจำได้ไหมว่าที่เราเดินริมคลอง ริมคลองตรงฝั่งหัวลำโพงอะค่ะ มันสามารถทะลุมาถนนเส้นนี้ได้แล้วมาเจอคาเฟ่ มาเจอคาเฟ่ตัวนี้ ที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันเยอะๆอะค่ะ ตรงนี้เนาะ จะมีคาเฟ่แล้วก็ร้านอาหาร สองร้านติดกันตึกสีเหลืองๆนั่นอีกร้านหนึ่งแล้วก็สีเทาๆเป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ ถ้าเอาเป็น background ถ่ายรูปก็น่าจะสวยอยู่นะคะ ตรงร้านเขา คอนเทนต์ นะคะ มีประตูทางเข้า นี่ก็ อ๋อ มันมันคือถนนไมตรีจิตนะคะ ก็คือถนนที่มีคาเฟ่ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ไปค่ะ ในที่สุดเราก็กลับมาถึง แยกหัวลำโพง โซนตรอกโรงหมูนะคะพวกร้านอาหารชื่อดังเยอะมาก นะคะ ตรอกโรงหมูตรงนั้นมีร้านข้าวแกงร้านอร่อยอยู่ร้านหนึ่งขายตอนเช้านะคะ ถ้าใครแบบ อยากกินข้าวแกงอร่อยๆแนะนำมาลองดูนะคะ แนะนำว่าให้มาเร็วๆนะคะ เพราะว่าเขาขายหมดเร็วมาก นี่ค่ะซอยนี้เลย หน้าวัด